อยู่กับไอ้แคนในช่วงของอ้ายแคนบอกข่าวเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องครับการฉีดวัคซีนให้กับน้องๆอายุ 12-18 ปีซึ่งเป็นนักเรียนในทุกสังกัดนะครับได้เริ่มต้นขึ้นตั้งแต่วันที่ 4 ตุลาคม 2564 ที่ผ่านมานะครับท่านนายกรัฐมนตรีได้มีการโพสต์ Facebook ส่วนตัวถึงเรื่องนี้ด้วยนะครับว่าการที่เด็กๆได้ฉีดวัคซีนนี้นะครับก็จะทำให้น้องๆได้กลับไปสู่การเรียนการสอนในรูปแบบปกติและที่สำคัญนะครับก็จะเป็นการเตรียมความพร้อมในการเปิดเมืองเปิดประเทศให้กับประเทศไทยด้วยนะครับและสำหรับวัคซีนที่นำมาใช้ฉีดให้กับน้องๆที่อายุ 12-18 ปีก็คือวัคซีนไฟเซอร์ครับเป็นวัคซีนที่ทางสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาหรือว่าอย.ให้การรับรองว่าสามารถนำมาฉีดให้กับเด็กอายุ 12-18 ปีได้นะครับและการนำเข้าวัคซีนของไทยคือวัคซีนไฟเซอร์นี้นะครับมีการซื้อและก็นำเข้ามาแล้ว2ล้านโดสเร็วๆนี้จะได้เพิ่มเข้ามาอีก8ล้านโดสซึ่งท่านนายกบอกว่าน่าจะมีการกระจายไปยังจังหวัดต่างๆทั่วประเทศได้ครบภายในสิ้นเดือนตุลาคม 2564 และขณะนี้เองนะครับก็มีน้องๆนักเรียนที่ประสงค์จะเข้ารับการฉีดวัคซีนโควิด -19 ด้วยความสมัครใจนะครับประมาณ 3.6 ล้านคนคิดเป็นร้อยละ 70 ก่อนหน้านี้ทางรัฐบาลเองได้มีการจัดสรรวัคซีนให้กับครูและก็บุคลากรทางการศึกษาไปมากกว่าร้อยละ 70 ของจำนวนครูทั่วประเทศนะครับซึ่งจะทำให้มีความพร้อมมากขึ้นในการที่จะเปิดการเรียนการสอนแบบออนไซต์ขณะเดียวกันกระทรวงศึกษาธิการก็ได้ร่วมกับกระทรวงสาธารณสุขนะครับพิจารณาให้มีการเปิดเรียนแบบออนไซต์ได้ในหลายโรงเรียนที่มีความพร้อมที่จะจัดการเรียนการสอนในลักษณะของ Sandbox Safety Zone in School นะครับนั่นก็คือเน้นไปที่กลุ่มโรงเรียนประจำรวมถึงโรงเรียนที่มีความพร้อมอื่นๆด้วยนะครับสามารถเปิดการเรียนการสอนแบบออนไซต์ได้แต่ต้องอยู่ในมาตรการของการควบคุมเรื่องของการแพร่ระบาดของโควิด -19 อย่างเคร่งครัดเช่นอาจจะต้องมีการตรวจ ATK เป็นระยะระยะนะครับแล้วก็นักเรียนรวมถึงครูและบุคลากรทางการศึกษาเนี่ยไม่ได้ออกไปนอกสถานศึกษาใช้ชีวิตส่วนใหญ่อยู่ในโรงเรียนหากโรงเรียนใดมีการติดเชื้อโควิด -19 ก็จะต้องปฏิบัติตามแผนเผชิญเหตุเรื่องของการป้องกันควบคุมการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 อย่างเคร่งครัดนั่นเองนะครับวันนี้อ้ายแคนบอกข่าวลาไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อ